อ่ะสบายดีตอนเช้าพี่น้อง นี่เฮามานอนนี่นี่คืนหนึ่งเนาะ นำคำน้องแสงพี่น้อง
น้องแซงบ่มีนั่นรถบ่มีน้องชูนหรือมีแต่น้องแซง
ลง หาบ่มีน้ำ <laughs> เออ ครับน้องแสง
เออ
เฮาตื่นมาตอนเช้า
น้องแซงผู้เหิบ
หาจังเฮาก็ไปหาลัดเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้พันยังพันศูนย์คืนนี่
บ่มีพันหยัง
บ่มีพันเลยนอนแต่เถื่อบ่พันนั่นเรียกว่าพันเอาเลขเอาเบอร์
อืม นอนคักก็ยังได้อยู่เหลกมันบ่พันหยัง
เอ้ย เสียงกัดแขวจะกอดกอดกอดบ่มีพัน
เก่าโห โอ้ บ่มีแหละป้อนนิ้วมือเขาลองเบิ่งตอนน่ะใครอยากรู้จักว่ารสชาติเป็นจั่งใด
<laughs>
เออ
โอ้หนาวแห้งได้คืนนี่นะโอ้จะลุกมาดังไฟจะได้เถื่อ
เจ้าเป็นคนชองจังหวะบ่จักกัดแขวบ่จักกล เอ้อ
<laughs>
ช่องจังหวะเพิ่นน่ะเขาเป็นรถกันโอ้แรงขนาดเครื่องจักรรุ่นนี้ช่องจังหวะนี่
เออ
อย่างอีตู่
ลุงพรอุ่นแล้วคืนนี่เนาะ
ห่วยอุ่นแล้วเว้ยบ่ติงเลยคืนนี้
ก้น เพิ่นนี่ก้นบ่แห้ง
เออ เออ
ก็ ก็ ก็ก้นอยู่หั่นแหละบ่แห้งเออ
<laughs>
เอาบ่เท่าประมาณมานโอ้
โอ้พันมันมันก็แห้งแล้วมันเลย
พูดจะไปยืนอยู่ตามหอมเฮาน้ำก็ได้ยินเลย
<laughs>
เธอนอนอยู่ดีดิ เชโกโก เป็นอะไรนะหูคอใหญ่เลยนะหรือว่าหูคอตี
อ่าแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นเลยแจ้งนะแจ้งออกแจ้งออกเลย
หูคอตี
โอ้ได้ยินเสียงกันนะบ่เสียงหนูห้อง
เออเสียงกลับ
แน่
ได้ยินแต่กะ
หนูหองแก่แก่
ถึกแล้วขนาดนั้นเลย
เออถึงนั่นละ
เสียงมาในหอนหมดคืนคืนพี่น้องเสียงมาใน
ฮะ
มาใน
ตอนเช้าเนี่ยยังหันหอนอยู่
มาในสมมุติว่า เป็นหมูเป็นหยังก็มันเจาะตามันเหี่ยวใส่ตาบ่เห็นหูงัวควายกันมันจังเข้าไปเจาะ เจาะดาก เจาะตา จังซั่นได้ เหี่ยวถึงตาเลยแล้วแล้วบ่เห็นหูแล้วได้
โอ้
เหนียวไหม
มาในนี่
เขาว่าแต่เฮาขึ้นใหม่มันเหนียวกงใหม่ก็ยังตาบอดเขาว่า
งัว เออ
อ่ะ ได้
เสียงเสียงมาในเหรอคืนเสียงใหญ่ๆนั่นเสียงมาใน
เสียงมาในมาใน
เสียงว่อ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 ง หลายได้คืนก็ฟังเสียงหลายแห้งเลยเสียง
หลาย
หลายแต่นี้ก็ยังหลายกว่าฟังเสียงชามชีพู้
เออนี่ก็ยังยังอยู่เงียๆนะ
เจ้าห้องใส่ข่อยข่อยห้องใส่เจ้าแบบว่ามันตอบกันเด้มันจะไปหากันมาถึกมาแม่
เออ มันยังเมียนกันแหละนะ
อ่ะ
มัน
เจ้าห้อง
มันชีครบไปแล้วนะ
จำจำ นี่เสียงเสียงนี่พี่น้องเสียงวางนี่ก็
มาจอกมาได้ มันฮ้อนยามเช้า
ยังดูขนาดตอนเช้ายังฮอน
ยามนี้ว่าอยู่ไสพี่คำกับพี่ภาษาแค่บ้านก็ห้องแซว
แต่คืนนี่พุ่นมันฮอน
เออ
ๆเข้าฮอดตาราง หากินไก่กินนั่นน่ะ
โอ้
ไก่นี้ ได้ยินมันคันอยู่เว้ย เรามันมาใส่โลดไก่
มันสิเอาได้ว่ามันนอนอยู่ขอน
โอ้ถ้าจะโตลงมันพกได้
โอ้
จังซั่นนะ
ฮะแจ้งออกแจ้งออกแล้วพี่น้องไปนี่
โอ้
แจ้งแล้ว
ธรรมดาเนาะมันก็
แจ้งออกแจ้งออกแล้วไปมีแต่เฮาสิแบ่งหน้าที่กันไปบัดเนาะ
เด้อบ้าน
อืม
เออ
พันศูนย์อยู่ทับเนาะ
หนึ่งเขา
หนึ่งเข้าทา
อืม
เฮากลับมาจังยามยามยามไปยามกลับเนาะ
อ่ะ
บาดมันแจ้งยังยามกลับ
อ่ะ
มันแจ้ง เสียงกระหอกหลายโต นั่นก็หอกพี่น้อง กระหอกสามสี่โต เริ่มล่มอีกแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง ตัวที่สอง สวยเลยพี่น้องเอ้ยเอากลับทับก่อน เจอพวกนั้นของ แล้วก็หอกสองโตนะ มาบกคบกันสัก นี่นะพวกนั้นก็ได้คือกันเมื่อก่อน มามา เสียงปากพี่นี่
น้ำกันนะ
เฮ้อ
เนี่ย
โอ้ยผมไปหลัดก็หอกซอยกันปกลายก็หอกเสียดายเลย
ลายนี่เลยของคอยบอกเขาเลย บ่ดอนตัวนี้มันลายเนี่ย
เอาก็ได้ก็หอกสองโตเนาะ
เออ อืม
เอิ้นไปยามนูไว้น้ำแน่แล้วบ่
มันน่ายามมันนี่แหละ
เออยามไก่นะว่าไก่น้องนี่บ่
เออ
นั่นได้สี่แต้มเลย
เดี๋ยวชี้แต่
อ่า ฮาเด้อ โอ้พันศูนย์เพิ่นได้สี่แต้มเลยเนาะ เออ อันนี้นำคำน้องแสง โอ้ ไกลขนาดเฮามาเนาะ
อืม
เฮายามกลับแล้วเมื่อเนาะ
เออเมื่อแล้วเว้ย
เมื่อลมแห้งหรือบ่ไหวลม
มีแต่เฮ็ดกินกินข้าวนี่
อ่ะให้กินกินข้าว
แล้วก็ไปยามกลับ
เออให้กินข้าวแล้วจังไปยามกลับ
แล้วก็เมื่อ
เอาไว้ มาสุดามาใหม่เนาะ
เออลงมาแต่พี่บ้าบัดนี่
ฮะ
มาพี่บ้าหมา
เออขันมามาพี่แล้ว
มันไกลแน่ชัดเขาว่า
อ่าก็พอได้กินเออ
มันพอได้กินแน่
เออสิมาเพียก็หอก
เออ
โอ้
ของแท้ บ่ได้บ่ได้กินก็ห่วยเสียใจเลย
<laughs> แล้วอ่าแล้วแต่ตามสูตรเด้อ
โอ้
ของกินมันขึ้นกับผู้หมักของหมักมันขึ้นกับผู้กิน
อืม
มักอะไรเฮ็ดกินอันนั้นของมาหากินเด้ อืมได้ก็กินได้หมด เขาแต่อย่าเบื่อ
เที่ยวนี้มาคืนเดียวได้เที่ยวนี้เมื่อได้บัดนี่
<laughs> เนาะมันล้มบ่ไหวคันสิอยู่ต่อไปก็บ่ไหวดอกมีแต่เฮาสิพยายามกลับแล้วเฮากลับบัด เวลาสุนามันสิแดดคักจังมาบัดนี้เนาะมันสงัดคักจังมาอันนี้ก็สงัดอยู่อะสงัดคักแล้วอะ มาแล้วพอ หลบ โอ้สูตรพันศูนย์มาเพียกหอก
เออ
ครั้งแรกแล้วสิได้กินพันศูนย์สี่หมื่น
บ่อยากกินกับขวาง
โอ้ หนูห้องขึ้นนี่แกะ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 ผมปุกเนาะว่าไปยาบเห็นแต่เล็บมัน
มันต้มมันยังยังมัน
ก็ถือว่าในขังในขังน้องนี่ถือซีโต้เนาะเนี่ยนี่เนาะ
อืม
เอ้ย ใครแน่เนี่ยนี่ คือว่าเฮามาบ่เสียเที่ยวแล้วเนาะ ผสมคืนเดียวหั่นแหละยังสิไปยามยังสิได้ยามยังจักหลังบัดนี้
โอ้ยังสามสิบปลายพุ่นแล้ว
ก้าว โอ้โหถือว่าว่าสิบ่ได้ของกินกลับบ้านเนาะ ดีแล้ว เอาไปต้มน้ำบ่เพิ่นชุน
อืม
ไปต้มน้ำไปกินบ่
บ่บ่
จังไง
น้ำก็บ่มี
บัดสิไปเยอะบัดสิไปนั่นยามกลับตบปะไว้เนาะ ปะไว้หม้อนึง
ยังสวยยังสี ล่าง
โอ้ละมาเพีย
เออ
นั่นแหละ
นอเพียกระลอก
ยินอยู่ยินแต่หมู่เว้าก็สิเห็นมื้อนี้แหล้ว
เออ นี่แต่หมู่เว้าคือกันแล้วสิเฮ็ดกินเองก็มื้อนี้แหล้วข่อยก็ได้
นั่นแหละ
อืม
แต่ก็เรียกว่าเคยเฮ็ดโอ้ย
บ่
คันเบื่อเด้
บ่คิด
ใครสิเอาใครมาเมื่อละบาดนี้
บ่ให้คิดโลดเขาว่าสัตว์ตัวนี้ฮะ ว่าสัตว์ตัวนี้ฮะบ่ให้คิดโลด
<laughs> ก็ดีว่ากินเลยๆเลยซะดอก
ดาบนี่เฮากินอยู่
อืม
มีแต่หัวหน้าเพิ่นแหละ เพิ่นว่าเอามาเพียบหยังเพิ่นว่าคันว่าได้กระหอกมา
เคยเคยกิน
เคยนะครับยำแฉะ
เออเคยกินแล้วเนาะ
มีหยังขาวแขลนอยู่
อืม
จนบ่มีหนเหลือน
เออของเผาใหม่เลย
อืมเผาขักบ่คัก
ผ่านศูนย์ เป็นมือกุ๊ก
มือเชฟมาเลย
เป็นปรุงอาหารเนาะยังเกาะว่าได้ก็
มาเพีย
มาเพียก็เหาะ
มาเพียกระลอก บ่แม่นกระหอก
บ่แม่นก่อยเนาะอันนี้ก็เอิ้นว่าลาบมาเพีย
บ่ อ่ามาเพีย
เนาะ
ไทยเอิ้นว่านอนขี้เพีย
อื
ไทยเรียกว่านอนขี้เพีย
ม เออ เป็นเนาะภาษาไทยเนาะ
โอ้อยู่ไทยก็สามสี่เดือน
เฮ้ยไปเถอะหน่อยแต่แท้ ก็ดีว่าสามสี่ปี
ไปเถื่อที่หนึ่งช่องเทื่อไปได้ไปเถื่อที่หนึ่งสามเดือน เถื่อที่ช่องได้เดือนหนึ่ง
โอ้
หอบยัด เขาโทรมาหัวหน้าโทรมาเด้
<laughs> อืม
มีเวียกเขาอ่ะ
ก็เลยมา
เออจะเป็นเขามา
อืม
แต่บริษัทก็โหมันได้มาง่ายนะ
อืม
เอาน้ำมันใส่บาน
น้ำใจบ่
เออใส่เลยสี
อืม
น้ำต้มเออ อุจุใส่อุจุเป็นน้ำอุจุ
อืม
เออพ่อ
อ๋อแล้ว
อืม มันก็สุกแล้วเนี่ยใส่
โอ้
มันเป็นคือหลับซอยสดเล่นเนาะ
บ่หอมก็
เอาเลย
เออ
ลาบชาลาบสุก
หลับซาหลับซุก
เอาผักหอมลงเอายังลงมันก็ละ
เรื่องหวาน
อืมเครื่องปรุง เกลือ
เอาใส่ลายเด้อน้ำสดมันลงไปแห้งเลย
แป้งนัว
อืม
เกลือบ่หรือแป้งนัว
โอ้ใส่ลายนวลลาย
ชูรสเออชูรส
สุรส หมักเพชร
เผ็ด อืม แล้วแต่บ่ได้เผ็ดก็ใส่เผ็ด
บ่ได้เพชรลายกินบ่เสีย
ใส่เพชรเด้อ ไว้กระเพาะ
พอแล้ว
กระเพาะขึ้นก็มองแน่นอน
โอ้บ่ไหว
กระเพาะขึ้นอยู่ดงเนาะห้อย
ขึ้นก็ใครดอกขึ้นข้าเมื่อแน่
อืม แนวอื่นขึ้นใครได้เนาะ
เออตัวนั้นขึ้นใครอยู่เนาะ
กระเพาะกระเพาะขึ้นแน่จะให้ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
เออได้ยังไงขึ้นบ่ขึ้นคือพอห้อยเบาไปก็ได้ได้คือวัดประหลาดเรา
<laughs> เออ
เอาใส่น้ำต้มด้วยเด้อ อืม
อืม โอ้ อืม อันไหน
อืมฮะก็น้องอืม
ป้า อืมเอา ฮักอันนี้แหละของ
จะว่าเปล่า
ของกินขึ้นกับผู้หมักเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
มันตกหักเออ
บ่ว่ากันเนาะเรื่องอาหารการกินบ่ได้หมักได้เฮ็ดกินแนวนั้น
อืม
ว่าด้วยความชินเคย แต่ว่าผู้บ่เคยกินก็มีหลายคนอยู่ดอกอืม
ว้าว
อันนี้เป็นความชินเคยของเพิ่น
มันได้บอกว่ากันตก อะไรมัน
อ่าต้มก็มี
มีครบ
เอาอยู่บ่ได้กินรถขึ้นรถไถบ่
โอ้
นะ
แนวมันนะ
แป้งสถานที่ก่อนแล้วขนาดนั้นเลย จัดสถานที่กินนี่ละ
อืมเอามันก็ได้ที่
อืมแค่นี้เนาะ เอาจับเพิ่น
เอาเอายาช่วยกินข้าวลูกกำลานให้สุกให้มัน
อ่า เออ
ให้อยู่ดีมีแห้งกดชาบคนรถคันหนึ่ง
อืม
เฮือนฮอดซ่าน
เออให้บักขี้ขานให้ถึงแล้วเว้ยเพื่อนถึงชาติอยู่ดีมีแห้งให้โชคให้มันกินอย่าช่วย
อ๋อ ยังสิไปยำปักขี้ขาดเนาะ เออเออ
น้อง กุกแสงอืม
น้องคำแสง
คำแสงกิน
อืม เอาเข้ามา
เอา
เข้ามาเข้า
ลุย
กินกันได้ให้โชคให้มันได้
มาเข้ามาเข้ามา
อืม
ให้จื้อหนาจับตาได้มาถนาได้ได้ตัวใหญ่ได้
อืม
อืม
นั่นแหละวะ
ให้อีกละบวงอันหนึ่ง
มันอยู่ทงยางผมเลยมองกันนะ
อืม ตัวนี้ ลาบอันนี้เป็นว่าลาบของพันศูนย์เพิ่นเฮ็ด น่ะ
อืม
โอ้คัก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 
อืม มามาพี่น้องมาต่อมา
กินข้าวน้องกันกิน
เอา
มามาเพียก
ข้าวน้องกัน
คัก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 
กระหลอกเด้อ
อืม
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 ผักมาแผ่ห่วยเด้อ
เอากินกินศูนย์
อืมกิน
มากินได้กลับบ้านได้หมดเลยนะหายามกลับแล้วกลับบ้านได้
เจ้าหาอยากได้หันพบได้อยู่บ้านนะก็บ่ได้แสนหนึ่งจะบ่ได้กินได้แสนกีบ
โอ้ น่ามาเลย กิน
มันปีนี่เฮากันนี่นะ
อืม
โอ้มากระหองกินมะพอกอะไรกระหอง
อืม
เพราะว่ากินมันมันคือหมากพอกเนาะ
อืม กินทุกอย่างแล้วก็ห้องแต่มันบ่กินเปื่อนเด้อ
โอ้ยยังเฮิงพวกนี้ปวกเปียกไปเลยนั้น
กินแต่มังใหม่ อืม
มากแล้วบักนี้
นอนแต่คืนเดียวเลย
คืนเดียวคืนเดียวแล้วมันบ่ลมมันบ่ไหว ลมแห้ง กลับละ น่าจะน่าจะมาใหม่หนาวกับข้อหนาว
หนาว
นอนก็มีกองไฟนอนบ่ได้ หาที่จะกระดัก
เอาเอา
เอา
เออ
เดี๋ยว
กินมาได้อิ่มเท่าเลยนะ
อืมเอามาเลย
นั่นได้เผื่อนกินบ่ได้กับเพิ่นอิ่มมันเจ้า
คุยได้คุยได้ลุงพัดหมดเด้อ
เวิร์ดก็ยินน้องได้หนามมัน ใส่ทุ่งยางกินของหมอแกล้งข่อย เฮา
แล้วก็ยอดยอดผักแสงนี่ต้มกินได้
เออหนึ่งกินกับลาบกับป่นกับแจ่ว้จูได้หมดได้คักได้เออหย่อนเลย
นึ่งกินได้ โอ อืมอืม ถือว่าน้องตัวนี้หันแสดงน้ำน้ำมาจากน้องกกแสงนี่เนาะ
เออในน้ำมาจากกกแชง
เออ อืมเอิ้นน้ำคำน้องแสงคือเอิ้นชื่อเอิ้นชื่อตามกกแสงนี่
เออคำน้องแสง
มันมีกกแสงหลายเนาะ
เห็นว่าในหันคำมิกก็มีแตะกงมิกเห็นว่ามัน
แม่ๆเออก็เอิ้นตามชื่อกกไม้
โอ้เขาเกินใช้ชื่อมันนั่นแหละบ่ให้มันผิด
อืม
เออคือเลยนะเนาะ
อืม
กกแชงลายนี่มีแต่กกแชงออกหมดนี่
อ่า เอายอดมาหันหนึ่งกินได้
โอ้คักได้หยอดมันหนึ่งกิน
นี่กกแสงเนาะ
หนึ่งกินกับปูกับปลากับตบหนึ่งใส่ปลานี่แห้งคัก
อืม
หนึ่งใส่ปลานี่ตัวใหญ่นี่เอ้ย
เขากินน้ำแล้วตอนเช้าเขาสิพักผ่อนก็จังว่าสิไปหายามกลับอีกเนาะ มีแต่ เก็บเครื่องเก็บของไว้รถเนาะเพื่อนซุนเนาะ ยามกลับมาแล้วก็เมื่อเลยละ
โอ้อะไรแล้ว
อืม เอาเฮาก็ <coughs> กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิจัดแต่ง เครื่องไว้แล้วก็เฮาสิไปยามกลับเนาะยามกลับกลับบ้านได้บ้านนี่ อ่าตัว มานอนนี่หนึ่งคืนพี่น้องเอ้ย
มาคืนหนึ่ง
อืม คืนหนึ่ง
มาคืนหนึ่งเลยสิเมื่อหนาว
อืม หนาวบ่ไหวเนาะ
อืม
ลมแห้ง อันนี้มันทันได้ฮอดยามทันได้ฮอดลมทันได้มาได้นี่ก็สิ สิสวยไปจักหน่อยนี่โอ้แห้งขนาดนั้น
ตามถึง
นี่ก็เริ่มมาเลย ผ่านศูนย์กับลุงพรเราพยายามกลับเพิ่นพยายามกลับเนาะ กลับสิประมาณสามสิบกว่าลังแล้วพี่น้อง ก็เพิ่นยามน้ำแนงเสาได้ได้ หนูไว้กับกระแตมาเสาในสี่โต แล้วพยายามอยู่สามสิบปลายเพราะว่ามื้อนี้เฮาเป็นมื้อกลับบ้านพี่น้องเอาถามมาลุ้นกันเพิ่นมาสิได้หยังแน่เนาะ ถ่ายอยู่นี่แหละ โอ้มานอนคืนเดียวตะกี้ว่าสิมานอนสองคืนมา ล่มล่มแห้งลีลอ โอ้ดึกคืนมาเสียงหมาหอนสนั่นพี่น้องไอ้คันผู้ใดบ่ทนนี่ผู้ใดย้านนี่โอ้ปีเตอร์ เย็นปบอยู่จากทับนี่ เสียงหมาหอนเนาะ พอลุกมาพังตอนดึกป้าเสียงหมาหอนสนั่นเลย บ่แม่นมาในก็แม่นมาจอกเสียงใหญ่ๆ พังเสียงหลายโตอยู่นี่นี่นี่ ยันมาในบางเทื่อสิเป็นมาในนี่แหละ ก็มาต้มน้ำกิน เว้ยถือน้ำกินมาหลาย คิดว่ามีน้ำค่ำมาหอดน้ำบกหมดพี่น้องเลยก็มีอยู่ลุ่มบ่มีหลายอยู่ ไกลแท้ ปัญหายมาคืนนี่ก็หมดเลย ตบกินบาดนี่ อ่ะ ถาบนหนึ่งแล้วเป็นมาฮอด พันศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์พยายามกลับเพิ่นเนาะวีซ่าเพิ่น นี่ เป็นยามมองเสาในกันหลายหลังเติบไปแล้ว ซาจัน พาศูนย์ แต่ว่าไปกับเพิ่นบ่เคยผ่านได้พันศูนย์นี่ ได้ เถื่อสิบปลายโตก็มีพอได้มาปั่นกันกิน เสียงเป่ามีอิ่มมาเลย
ไหน
เออ
เออ
ได้ล่ะ
เออ
มันบอมันบอ
เรื่อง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 
แล้ว
หาหกเจ็ดแต้มนะ
เออก็เอาแล้วมาบอกทางเสานี่ก็สี่แต้มมาดิ สิบมาดิ
เป็นเก่าแต้มสิบแต้ม
อ่า ก็โอเคอยู่ได้แหละ
เออโอเคป่ะ
โอเคแล้วครับนะ
คอยว่าโอเคไปได้แล้วนั่น มันผสมศักดิ์ศรี
<laughs> เออทองมีว่าใส่ว่าใส่อยู่โคกเลย
อย่ามันบ้านนาแก้มือไหม
อืม
มือไหมอีก
ผสมศักดิ์ศรีไปได้แล้ว
ก็โอเคแล้วสันนะ
อืม
มันกลับอยู่ไกลไกลแคมน้องนี่สามสี่ลังนี่ได้จนหมด <coughs> มันประมาณเติบไปได้พี่น้องเอ้ย เติบแล้ว <coughs> อ่ะเพิ่นก็
ไปไหน
มือเมื่อเพิ่นสิปั้นอาหารเอ่อเมื่อบ้านซะเพิ่นก็สิได้หนูวายเนาะกระหอก ปั่นกันเมื่อกินซะ บ่ส่วนบ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอได้กินอืม
นี่
เอามานอนคืนนึง
นี่
หาอยู่หากินเพราะว่าเขตบ้านเฮาเนี่ยมันบ่มีแม่น้ำใหญ่อาศัยแต่กินน้ำปลามันดงแหละ
นี่เอาจับเอายังเช้าตัวใดก็เอา
อาศัยกินเครื่องปลาของดก
ตัวนี้มันให้เล่าแหละนี่
อืม อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาเอาใส่ถุงยาง
มีแต่เฮาเกี่ยมเครื่องเก็บของเนาะ
เออเอาเก็บเอา
<coughs> ปั้นอาหารกันแล้วแล้วก็
เอาเอาเอา
เกี่ยมเครื่องเก็บของกลับบ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
มื้อนี้เป็นมื้อกลับเพราะว่าเฮามานอนแต่คืนเดียวเพราะเฮาเคยอยู่ต่อไปก็บ่รอด
เอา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  เออ
อยู่ต่อไปก็บ่รอดเพราะลมแห้ง
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เออเอาเอา
เอาแม่แม่
เอาเราได้เอาเราได้
เออได้พูละสามสี่ตัวเลย
เออ เอา
แก้พี่น้องเอ้ย
เอาได้แก่เออ
แก
เอาได้แก่อยู่พูดละสามโตก็พอได้กินแล้วตอนนี้ครับ
มันบ่ถือความหมายไปได้
เอออ่ะแต่งเครื่องแต่งของสำเร็จ ฮะแต่หาเดินทางกลับบ้านมาฟอกได้เพิ่นเอาพันศูนย์
บ่มันมาจากเน่ามาพอกัน
ไม่อยากหนาววะ
พอแต่จะไปชนวนกับเพิ่น
เออ
แต่อยู่ทำแอนจะบอกว่า
เออแต่แต่ปีกายเนี่ย ฟอกแต่ข้าวซื้อกับใหม่ๆ
เออแต่ที่การซื้อข้าวไปไป
คนก็จนสิเฒ่าเลย
ยังเอามาให้เก่าคือเก่า
เอ้ยไปคุมมาได้ไปคุมให้ยัง
คุมปลาให้เพิ่น
ซุ่มผ้า
ฮะ
ให้ได้ยินว่าเขาว่าซุ่มไผ่สิมานเพิ่นมานะเขา
อ่าอีกเลย
ห่วย
มีสูตรอีกเลย
มีสูตรแล้วแต่ข้าวโบราณเพิ่นว่า
อย่าซุ่มไร้เสือเอาซุ่มพอเป็นที่ซื้อสิได้พื้นน้ำมาสุนนาได้สิ
ยังพื้นนั่นนี่เฮาเล่งผู้ขนา
อืม
ดูให้เพิ่นซะว่าเฮามือเอาเดินทาง
ได้ เอ็ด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 โอ้ ไปเดินทาง
ไปครับพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อ
กลับบ้านได้บ่ได้ ไปแล้วพูดเฮา มาสุนามาสุนาได้
ไป กลับได้กลับได้ เหยียบพันศูนย์เหยียบใส่เหล็กแปดเลยนะศูนย์ มีเหล็กแปดใส่เหล็กแปดเลย กลับบ้านเนาะน้องเนาะ อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเออเอาโอกาสหน้าพบกันใหม่อีก อ่าแล้วมีอยู่ดีมีแห้ง เมื่อหน้ากลับมาใหม่เลย ไปตลอดคนมักดง อ่ะอยู่ดีมีแห้งทุกคนเด้อ